เล่นยังไงเอาปาร์ตี้ตรงกลาง create party player limit 3คนก็พอ create เลย
อะไรเนี่ย Night Shift at
แล้วเข้ามา
คนเล่นน้อยมากเลย
ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
กด F ดิ
โอ้โห เหมือนกันเป๊ะเลยคือเข้าจากหน้าร้านอ่ะ เอาวิ่งได้ด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมแอนิเมชันเดินกูมันดูเลโทรจังเลย
วิ่งได้อะ วิ่งไงอะ
กด shift ไง
โอเค
ทำไมกูไม่เห็นจะวิ่งได้เลยวะ
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
เอ้า
<laughs> เอามึงเดินชนไม่ได้นะ <laughs> ตกใจหมด มึงลองเดินชนดูดิ เดี๋ยวนะ ถ้ากูชนตัวเนี้ย อ๋อ
แล้วหมาเนี่ย
<laughs> กูแย่กูชนทุกตัวเลยเหรอ
ไหนหมาไหน
หมาเนี่ย
กูเชื่อมันจะ active
ไหน อ้า
<laughs> เออมันเดินมัน
โอ้ยจำสแกร์เสียงโคตรดังอ่ะ
ไม่มึงคือเกมมันไม่ได้ทำระบบแบบเปิดปิดเอาไว้อ่ะคือถ้ามึงเดินชนปุ๊บก็คือมึงตายแล้วเว้ยไม่ว่ามันจะ ตื่นหรือไม่ตื่น เอา
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเออ
นั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นหลังมึงตัวอะไรอ่ะ
โอ้ เพื่อนแสนดี
เออ เอาเพื่อนที่แสนดี เอ้ยทำมันวิ่งไงอ่ะ
เข้าห้องน้ำเลยเอาห้องน้ำเข้าไม่ได้
ต้องเอาชิปล็อกออกก่อน
<coughs>
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายเลย
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย แม่งปิดประตูขังกูไอ้เหี้ย
<laughs> สมจริงไง
แบบจริงเหี้ยเลย
<laughs>
แล้วมันหายไปไหนแล้วมันกลับไปเข้าที่ไปแล้วเหรอ
เดินกลับไปเรา
มันโง่ไอ้เหี้ย
มันกด F ได้มึงกด F ได้ F เป็นไฟฉาย
กูรู้ละเอ้ยมันเดินกลับมา
เข้าท่อดิมันเข้าท่อไม่ได้หรอก
เราต้องหาตามหากุญแจมันเอากุญแจซ่อนไว้ ทุกที่เลย
<laughs> กูไม่ตายว่ะโอ๊ตขอโทษด้วยนะ มันเปิดประตูดิ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
easy ปิดเลย
พากูไปเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มึงดูไอ้หุ่นนี่ดิ
เอ่อ
<laughs> มีเสียงด้วย
เอ้ยนี่มันมาจาก mod Friday Night Funkin' นี่
ทำดูนี่ดิ
ดูเลย
เอามันเอา โอ้
I want a strawberry
อืม
for I want you
ว่าอันอยู่ไอ้วอนไหนกุญแจวะ
มาเดินไปไหนกันน่ะ
ต้องเล่นยังไงเนี่ย
หากุญแจ
หากุญแจหาแกจุน กูว่ากุญแจคงอยู่ที่แปลกๆเหมือนแบบนั้นแหละ
คนเกาหลีเหรอ อ้าวนี่กุญแจเจอละ
โอ้ดีมากตาดีสุด
อันนี้ไม่กุญแจห้องน้ำนี่
ห้องน้ำไป
เปิดห้องน้ำห้องน้ำตรงนู้น
นี่ไง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ห้องน้ำ
อ่ะ
อุ้ย โอ้ทำเหมือนฟ็อกซี่เลย
เว้ยเอ้า มันบั๊กเหรอ
เออเออเออ
เออรอไป ไป
<laughs> โอ้โห
เอาเข้าห้องน้ำชายเลยปวดเยี่ยว
กูตายเลยไหมเนี่ย
เอ้ยเจอกุญแจอีกอะ backroom
แล้วกูยังไง
เราไปจะเจอนะโอ๊ตระวังเอาออกไปจะเจอนะ
<laughs> ใครเจอนะ
กูเจอ
<laughs> เข้าห้องน้ำเลย
เร็วเข้าประตูเปิดประตูเปิดเออประตูเปิดละ
ไปเปิดห้องไหนต่อ
ได้ขี่ Messenger กูได้ขี่แล้วโอ๊ตมัน
สวัสดีนัด กุญแจอะไร
ออฟฟิศ มัน
เข้าไป
อันนี้คือหัวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
มีโน้ตด้วย
มา
Messenger Office
เอ้ยนี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
ไปเปิด มันเดินละ
เร็ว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 
เปิดเร็วเปิด
เร็ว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 
ปิดลง โอ้ย
เฮ้ย
ว่าลองชนดิมึงว่ามันมีชีวิตไหม
ทำไมมันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
เออใช่
ลองชนดิเฮ้ยตัวปลอมตัวปลอมใช้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โอ้ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยเปิดอะไรได้อ่ะ
40368
สี่
40368
อู้
เฮ้ย
อุ้ย อ้าว
อ้าว
เอากูจีจีเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> โอ๊ต
อย่าไปอยู่ใกล้มันอย่าไปอยู่ใกล้มัน ถอยออกมาแล้วปิดถอยออกมาแล้วปิดไฟ
ไป ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดินไปละ
ได้ไปละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้า
แล้วมันล้มใส่มึงด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันล้มใส่กูอะ
เอ้า เอาตายเลยเหรอ ให้กูรอให้กูรอให้
มันเดี๋ยวนะมันต้องไปที่ไหนอ่ะ
มึงปิดไฟยัง
มันต้องไปใส่รหัสที่ไหนอ่ะช่องแอร์เหรอ
มันต้องออกมาแล้วออกมาออกมาออกมา วิ่ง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  วิ่ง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  เร็วเร็วเร็ว ค่ำ รหัสอยู่ตรงไหนอะ
แต่รหัสโค้ดที่ไหนอะ
เออ
นั่นดิ
อะไรนี้ไม่มีนะ ว่าต้องเป็นห้องอะไรแน่เลยอะสักห้องหนึ่งอะ มีหุ่นไว้หาพวกมึงสองตัวนะ
ไม่น่าใช่พวกนะกูอยู่คนเดียว
อ้าวไอ้เหี้ย
อืมโม่อะ
อ๋อนี่ไงเจอละอะรหัสอะไรนะ
ในห้องฟ็อกซี่อ่ะ
40368
40368อยู่ไหน
ไอห้อง ห้องอะไรวะ
เอานี่ไงเจอละ
เออนะห้องนั่นแหละ นี่ไงเอ้ยกุญแจทางออก
ไปออก
อ่ะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย แค่มาวิ่งเล่น
เออ
ไป
ไปหนีไอ้ชัยกันปะ
ไปเถอะ ไปพวกกูไปละ
เอ้ยออกแล้ว
บาย
บายเอ้า แค่เนี้ย
เอา
อ้าว
รถเปล่ารถ
อ๋อรถ เอ้า
เอ้า
จบเกมเลย ย
แค่นี้นะ
แค่นั้นแหละ จบแล้วเว้ย หมดละ
ออกเลย